สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แพนด้ากับบอร์ดเกม
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม
Mindbug King of Tokyo
เอ๊ะ
Fire at will! Let's go!
และนี่ก็คือเก่
นี
มของเล่นใหม่
<laughs>
เขาไอของเล่นใหม่นะ
ได้มาใหม่ หนูได้มาใหม่
และนี่ก็คือเกม Mindbug King of Tokyo นี่เป็น
Mindbug King of Tokyo
Limited Edition
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย
ถูกต้อง
โคตรดี แล้วประเด็นคือประเทศไทยได้เล่นก่อนคนอื่นด้วย
ถูกต้อง เป็นไง
อ๋อ
เราได้เล่นก่อนพวกคุณ
สิทธิพิเศษให้ดูกล่อง collab กับ King of Tokyo เลยนะนี่
แบบนี้เลยทุกคน
โคตรแบบ Exclusive โคตรเท่
จริง
ขอบคุณมีนบุ๊กด้วยที่ส่งเกมนี้มาให้เรารีวิว
ขอบคุณค่ะ ทุกคนแล้วตอนนี้อืม
ซึ่งรอบก่อนก็ส่ง Mindbug มาด้วย
เออ
สนุกมาก
จริง
แล้ว โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าสนุกกว่าเดิม
สนุกกว่าเดิม
อืม เรามาดูวิธีการ set up กันเลยดีกว่า
ได้ เอาแล้วครับ
เอาละนะครับ set up เสร็จแล้วกับเกม Mindbug King of Tokyo นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
ใช
ก่อน่อื่นเลย นี่กองกลางของ Mindbug เราจะสับการ์ดทั้งหมด แล้วแจกให้ผู้เล่นคนละสิบใบ เป็นกองกลางของตัวเอง
ต้องนี่เอาตรงนี้มาสับ
อ่าจากนั้น Mindbug
มาไว้ตรงนี้
สีคนละสองตัว ให้ตรงสีนะของผมจะเป็นสีชมพู
หนูจะเป็นสีเขียว
อ่า จากนั้นก็เลือด
เลือดของเรานะคะ
ตั้งไว้ที่สาม
ใช่
จากนั้นเราก็จะเตรียม Player Aid
นี
สองใบ คน่ละสองใบ
กติกานะคะ
และภาคนี้สิ่งที่เพิ่มมาก็คือแน่นอนพลังพิเศษของ King of Tokyo
ถูกต้อง
แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของการ์ดซึ่งเราจะอธิบายอีกในอีกทีหนึ่ง
ตอนเราเล่น
ใช่ เราก็สับกันรวมกัน มันจะมีทั้งหมด สิบหก ใบ มันจะมีการ์ดแต่ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถซื้อได้
ใช
โดย่ที่จะต้องใช้ Energy Token นะครับ Energy Cube อืม
อ่า
เป็น
เพื่อซื้อไป การซื้อนะคะ ก็ตามนี้เลย ถ้าข้างบนเป็นเลขสอง
ราคาอยู่ด้านบน
จ่ายสอง
อืม
ถ้าเป็นเลขหนึ่ง จ่ายหนึ่ง
อ่า
นี
ป่ระมาณนี้
แค่นั้นค่ะ
แค่นี้เองทุกคน เราก็พร้อมเริ่มเล่นเกม
อืม
Mindbug King of Tokyo แล้ว
ใช่ เกมนี้เล่นได้กี่คน
เล่นได้สองคน
สองคนเท่านั้น
ใช่ เหมาะสำหรับการต่อสู้เหมาะเหมาะมากๆ
เหมาะสำหรับเราสองคน
เพราะว่าที่เราชอบต่อสู้ ที่เราชอบเอาชนะ
เราเริ่มเล่นกันเลย
เรามาลองดูกันเลยว่าเล่นยังไง เอาทุกคนเราก็พร้อมเริ่มเล่นกันแล้วสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นหรือว่าไม่รู้ว่า
ใช่
Mindbug เล่นยังไง สามารถไปดูคลิปตรงนี้ได้เลย นี่นี่นี่ข้างบนนี้
ที่เราเคยเล่นไว้
อ่า
และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าผ่าดังมาก
ผ่าดังจริง
ส่วน keyword นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปแล้วก็พูดไปด้วยว่าเราลงไพ่ใบนี้เราเล่นอะไรอย่างนี้
อ่า ทำอะไรได้บ้าง
โอเค
นะเดี๋ยวผม
เพื่อไม่ให้เกินเสียเวลา
ผมเริ่มก่อนเลย
โอเค
ผมลงตัวนี้ นี่เจ้าเฮดิส
ทำอะไรได้
มีเอฟเฟกต์แข็งแกร่งอ่ะสังเกตเห็นลูกเต๋าสองอันนี้ไหมให้ดูใกล้ๆดีกว่าถ้า
อืม
creature ตัวไหนมีลูกเต๋ารูปลูกเต๋านะ
อืม
ก่อนโจมตีเนี่ยเราจะทำการทอยลูกเต๋า
สามารถทอยลูกเต๋าได้
อ่าเราก็จะได้พลังโจมตีหรือว่าได้ Energy Cube เพิ่มมาด้วย
ตามที่เราแบบว่าทอยลูกเต๋าได้เลย
อืมแล้วก็เรามีโอกาสหนึ่งครั้งในการทอยลูกเต๋าใหม่อีกรอบหนึ่งด้วย
อืม
อ่ะผมลงตัวนี้อย่าลืมลงแล้วจั่วให้ครบห้าใบบนมือนะและแน่นอนเกม Mindbug ถ้าผมลงตัวไหนไปแล้วไบรท์ก็สามารถควบคุมจิตใจของปีศาจตัวนั้นเพื่อเอาไปของตัวเองได้
ถ้าอยากขโมยอะนะ แต่ตอนนี้หนูมีไพ่ที่ดีด้วย
อืม
ถ้าหนูลงปุ๊บอะควบคุมแน่นอน
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นปรสิต
ใช่ แล้วเราก็มีบนมือเอ้ยเราก็มีทั้งกองเนี่ยแค่สิบใบจบแล้วจบเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีการเติมเพิ่ม
อ่า หนูเอาอันนี้ก็ได้อะ ลงอันนี้ก่อน
อืม
หนูเล่นพ่ายแพ้นะคะทุกคน นี่เราก็คือพ่ายแพ้ได้รับ Energy ต่อจำนวน creature ของคู่ต่อสู้
อืมซึ่งพ่ายแพ้ก็คือเมื่อมันถูกทำลายหรือว่ามันตาย
มันมันพ่ายแพ้อะ
อืมนั่นแหละโอเคอย่าลืมจดด้วยนะ
อ่า
ต่อไปตาผมผมขอเล่นนี่เลยตัวเด็ดไพ่เด็ดเฮ้ยผมตีดีกว่าผมตีเลยเห็นไหมมีลูกเต๋าสองอันผมก็จะทอยสองอันเลยซึ่งลูกเต๋าใหญ่มากโอ้เพิ่มไปอีกสามจากพลังโจมตีห้าจะกลายเป็นเก้าเอ้ยแปด
ยังไงหนูก็ตาย ยังไงหนูก็ตาย
แต่ว่าพอที่รักพ่ายแพ้อ่าได้รับอันนี้ด้วย
หนูจะได้รับหนึ่งอัน
ต่อจำนวน creature อ๋อที่รักไม่ได้ทำลายพี่โอเคตัวที่รักถึงที่รักจะตายไปแต่ว่า
หนูยังมีไพ่ที่สามารถเอากลับมาได้
ที่รัก ที่รักก็ยังได้ปั่นไฟอยู่โอเคต่อไปครับ
อืม หนูลงนี้ มีพิษ creature ตัวอื่นของคุณ
อืม
ทุกตัวบวกพลังหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ย
โห
หนูอ่ะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ด แต่ถ้าหนูมีตัวอื่นด้วยมันก็จะบวกหนึ่ง
ผมขอใช้ mindbug ไปเลย
เนี่ย
ใส่ตัวนี้
สูตรเป็นไงล่ะ เพราะว่าอะไร โลภ คิดว่าใบนี้มันคือใบดีที่สุดของหนู แต่เปล่า ทุกคนเนี่ยแหละ คือการดูดสมอง
มีพิษอ่ะมันดีตรงที่ว่าตีแล้วอ่ะยังไงคู่ต่อสู้ก็ตายหรือว่าโดนตีอ่ะคู่ต่อสู้ก็ตาย
อื
อ่ะ
ม
ต่อไปก็ตายที่รักอีกรอบหนึ่งเลยเพราะว่าพี่ดูดตัวที่รักไปเนาะ
อ่ะ ลงสนามได้รับสอง
โว
มัน้เรียกว่าอะไรนะจะอีกรอบ
Energy
อ๋อ ได้รับสอง energy
อ่า
ซึ่งหนูสามารถใช้ได้เลยในตาหน้า
ใช่เริ่มตามมาก็ซื้อได้เลยนะ
เกมนี้จบง่าย เล่นไวจบง่ายเนาะ แค่เลือดหมด ไพ่หมด ก็คือใครแพ้
ต่อไปพี่แชร์ลงตัวนั้นใช่ไหม
หนูลงตัวนี้
เฮ้ยแอบเห็นไพ่แล้วอะ
อันนี้แอบหรือแอบดู
พี่
ไม่ได้แอบเห็นหรอกแอบดูหรือเปล่า
โอ้โอเคโอเคอ๋อโอเคผมเล่นตัวนี้
เอาหนูลองจั่ว
คุณอารินอยนะครับเจ้าหุ่นยนต์แข็งแกร่งและลงสนามผมได้ซื้อการ์ดพลังฟรีหนึ่งใบผมขอซื้อใบนี้
โกงจัด
ซึ่งพอซื้อการ์ดพลังไปเนี่ยเราจะใช้ได้ทันทีเลยใบนี้บอกว่าผม ใบนี้บอกว่าผมจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองที่การ์ดที่ไม่ได้ใช้ก็คือกองกลางนั่นเอง
อืม
นี่ผมก็มี monster เพิ่มมาแล้วหนึ่งตัว
อืม
จบแล้วครับเราเราก็เปิดออกมาใหม่เนาะ ตาให้ละครับ
หนูขอใช้การ์ดใบนี้ตีที่รักก่อน
อืมที่เราเลือกไม่ได้นะพี่ต้องเลือกตัวมากัน
อ่าตีที่รักไง
อืม
ยังไงที่รักก็เลือกสิยังไงก็มีแข็งแกร่งสองอันอย่างน้อยมันก็ไม่ตายอยู่ดีอะ
แต่ว่า
แต่
พี่เอา มีพิษมากัน เอาทีเราต้องถอยลูกเต๋าก่อน
ใช่เออใช่
อ๋อมีลูกเต๋าถอยลูกเต๋าโอ้พลังโจมตีแปดผมเลือกมีพิษมากันกลายเป็นว่าเราตายคู่
อ่าเพราะว่าหนูมีพลังเยอะกว่า
ใช่แต่ว่าตัวพี่มีพิษไง
ใช่แต่พี่มีพิษก็คือตายคู่ไม่เป็นไร อย่างน้อยที่ดูดมาก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ตาพี่เลยเหรอ
ใช่ตาที่รัก
งั้นพี่ขอตีที่รักเลยป้ามโดนไปเลยหนึ่ง คุณไม่มี monster มากันนะนะ คุณไม่มี creature ของคุณมากันคุณก็จะโดนตีเลื่อนหมดเมื่อไหร่แพ้
ไม่ก็คือตอนที่หนูเล่นเกมนั้นอ่ะเขาตีหนูเว้ยจนหนูเหลือสองอ่ะแล้วเขาอ่ะมีเลื่อนเหลือสี่แต่สุดท้ายเขาเป็นคนแพ้
อ่ะเดี๋ยวดูตานี้เดี๋ยวดูตานี้คุณจะอยู่ได้นานแค่เท่าไหร่
เดี๋ยวก็ดู
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดู
หนูขอซื้อก่อนดีกว่า ได้รับหนูเอ่อเปิดการ์ดใบบนสุดจากการ์ดพลังคุณสามารถซื้อการ์ดใบนั้นได้ฟรีโอเคงั้นตานี้นะคะหนูขอซื้อสองใบเลย
อืม อ่าเพราะในการซื้อในเกมเนี้ยสามารถซื้อกี่ใบก็ได้แค่เรามีแต้ม
จ่ายสองใบนี่เอ้ยจ่ายสอง energy เพื่อได้รับอันนี้อย่างแรก
อ่า ก็คือ
ใบนี้นะคะก็คือ
จะได้
หนูจะได้เลือดเพิ่มหนึ่งแต้มมันก็คือใช้เลย
เลือดเพิ่ม ใช่เสร็จแล้วก็ใบนี้
ก็เพิ่มเลือดก่อน
ที่รักก็จะได้ พลังฟรีหนึ่งอันแล้วใช้ได้ทันทีเลยเหมือนกันซึ่งเราก็หยิบใบบนสุดเนาะ
นี่ สาม
โอ้ที่รักได้ใบที่เป็นราคาสามเลยอะ
เออจริงคนเลิศอะ
creature ของคุณทุกตัวมีซ่อนตัวใน turn นี้
อ๋อแต่ว่าไม่ได้เล่นนะดิมันต้องใช้เลยใช่ไหมล่ะ
ว้าว แต่ว่าไม่มีประโยชน์ใช่ จบไปเลย
ก็ต้องทิ้งไปก่อน
ถึงจะมีซ่อนตัวก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ อ่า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 
อ๋อเออไม่ใช่หนูต้องเล่น โหยจริงๆน่าจะเล่นก่อนเนาะแล้วค่อยหยิบเอ้ยจริงเล่นก่อนก็ได้นี่
ต้องต้องต้องหยิบก่อน ต้องซื้อก่อนนะฮะ
แอะ
เป็นไงเกมนี้คือเกมนี้สนุกมากเลยนะแล้วมันดีตรงที่ว่า
หนูลงใบนี้
เราเอาภาคเก่าอ่ะมาเสริมด้วยกันส่วนเสริมด้วยกันได้ โอ้ตัวนี้เท่อะ
creature ตัวอื่นของคุณทุกตัวมีลูกเต๋าเพิ่ม
อ่า
มีได้สูงสุด
มีสัญลักษณ์ลูกเต๋าเพิ่ม
อ่า
จากนั้นตาพี่ตี ตาย
อ๋อใช่เพราะว่า อันนี้เยอะกว่า
อ่าอ่า อ่าตาที่รักแล้วโคตรกดดันนะ
อ่า
ผมเห็นนะลงสนามเลือดพี่ลดใช่ไหม
เอาเห็นได้ไงแสดงว่าแอบโดนเลือดลดไปเลยหนึ่ง
เลือดลดหนึ่งนะฮะ
ลงสนามผู้ต่อสู้เสียพลังหนึ่งแต้ม
พี่ขอ เล่นตัวนี้ คอสมิกโจนะฮะ
นักล่าพ่ายแพ้ทำลาย creature หนึ่งตัวอืม
อ่าเป็นไงล่ะ ตอนนี้ combo ผมดีมากเลยอ่ะ
หนูเล่นใบนี้
อืม
ลงสนามเล่นการที่มีความสามารถพ่ายแพ้จากกองทิ้งของผู้เล่นคนไหนก็ได้ซึ่งก็มีแต่พี่
โอ้ ความสามารถพ่ายแพ้
อืม
จากกองทิ้ง
เอาก็ไม่มีเหรอ
มีที่รักไง พ่ายแพ้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
งั้นหนูอันนี้
โอ้ที่รักก็ได้สามอันเลย
แล้วใบนี้ก็ถือว่าใช้แล้ว
ฮะ
ลงสนามเอ้ยลงสนามไปเสือนี่หว่ายังไม่ได้โดนตี
อะไร เออไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เล่นการ์ดเออเล่นการ์ดเฉย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแค่ทำเอฟเฟกต์มันเฉย
ๆอ๋อโอเค งั้นหนูก็ต้องเล่นของหนูนะทุกคนเพราะว่าเขาอะมีการ์ดทิ้งแค่อันเดียว
ๆอืม
ไพ่หนูหมดแล้วนะ
พี่ขอใช้ตัวนี้ตีที่เราเอาเลือกเลยว่าจะเอาตัวไหนกัน
อืม อันนี้
อืม พี่ตายแต่ว่าเมื่อตัวนี้พ่ายแพ้ทำลาย creature หนึ่งตัว ไปเลยครับ
ก็ตัวนี้
เราจะตายไปด้วยกัน
ต่อไปหนูเอาตัวนี้ตีแข็งแกร่ง
ที่เราเลือกตีไม่ได้
อ๋อเออใช่หนูต้องทอยลูกเต๋าก่อนนะเอาลูกเต๋ามา
อ่าทำลูกเต๋าก่อนหนึ่งอัน
ตอนนี้หนูมีพลังเจ็ดนะทุกคน
โอ้
แปดทำไมหนูทอยได้หนึ่งตลอดหนูงงมาก
ผมขอเอาตัวห้ามากัน ซึ่งแข็งแกร่งก็คือเหมือนว่าเรามีสองชีวิตนั่นเอง
โอเค ก็คือยังไม่ตายนั่นแหละ
ต่อไปตาพี่เอ้ยบนมือต้องมีห้าใบ อย่าลืมจั่วนะ
ทำไมพี่จั่ว น้อยจังแบบหนูหมดหนูหมดแล้วเนี่ย
เอ้า ไม่หมดเร็วจัง
อ่า
ตายเยอะแก
ใช่อยู่กองตายหมดแล้วเนี่ย
<laughs> หมดแล้วหมดเลยแล้วพี่ก็ได้จั่วเพิ่มใบหนึ่งด้วยตอนนั้นอะ อุ้ย
หนูยังไม่ได้ดูดของพี่เลยของพี่ไม่มีอะไรน่าดูดเลย
อ่ะ พี่เล่นตัวนี้ ลงสนามคู่ต่อสู้ให้การ์ดหนึ่งใบจากบนมือของเขาให้กับผม
อ่าหนูดูด
อ่ะ
หนูดูดเลยไง
เอ้ยลืมเลย
หนูดูดพลังชีวิตพลังสมอง
ลืม
ดูดไปเลยแล้วก็ใช้เลย
ผมก็ต้อง เอาหนึ่งใบให้ใบ
คู่ต่อสู้ให้การ์ดหนึ่งใบจากมือของเขากับคุณคุณต้องเล่นการ์ดใบนั้น มามาเอาใบไหนมาก็ได้น้องพี่น้อมรับทุกใบอ่ะไม่มีแต่ใบเลขเยอะๆอ่ะมีแต่ใบดีๆใบสาม
อ่ะที่เราต้องเล่นการ์ดใบนั้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะตัวนี้ไป
อะไรอ่ะการ์ดใบเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลย
พลังโจมตีต้องเก้านะ คิงคองนะครับ
อ่ะโอเคถือว่าใช้การ์ดใบนี้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อ่ะยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่รัก
อ๋อลงสนามเฉยๆยังไม่ได้พ่ายแพ้นี่หว่า
ลงสนาม
เนี่ยแล้วทำไมหมด หงุดหงิดทำไมก็มั่นจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช หมายถึงว่าต้องวางไว้ตรงนี้ลงสนามคือลงสนามเฉยๆเอฟเฟกต์ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อัดคนเดียวดิเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ก็บอกดีๆสิ
บอกดีๆอยู่นี่ไงบอกว่าพี่บอกไม่ใช่ที่รักมันต้องเอาตัวนี้มาข้างหลัง
มั่วเดี๋ยวไปย้อนดูตัวเองทำหน้าตา
อย่าลืมเจอให้ครบห้าใบด้วย
ก็บอกว่าหมดแล้ว
<laughs>
เร็ว
พี่ลงตัวนี้ ลงสนามทำลาย creature คู่ต่อสู้หนึ่งตัวที่มีพลังห้าหรือมากกว่า
ทำลายนี้ไปสิ
ใช่พี่ทำลายตัวนี้ไป
หนูลงการ์ดใบนี้พ่ายแพ้คู่ต่อสู้เสียชีวิตเสีย พลังชีวิตหนึ่งแต้ม
อืม เล่นตัวนี้แข็งแกร่งเมื่อคุณทอยลูกเต๋าได้หนึ่งหนึ่งลูกหรือมากกว่าคุณจะสามารถทอยใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง
อืม
อ่า
หนูซื้อการ์ดใบนี้
อืม
ซื้อการ์ดใบนี้ด้วยแล้วก็ จ่ายจ่ายสอง
อันนี้มีนี่ด้วยนะ
เพื่อซื้ออันนี้ คู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดสองใบ
ได้
แล้วก็อันนี้ creature ทุกตัวของหนูบ้าคลั่งใน turn นี้ ก็อันนี้ถือว่าใช้ไปเลย เอ๊ยยังไม่ได้ใช้
ใช่แล้วครับ
คู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดสองใบไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
บ้าคลั่งก็คือตีได้สองรอบนั่นเอง
หนูก็สามารถเล่น action นี้ได้ต่อเพราะเมื่อกี้หนูยังไม่ได้เล่น
อืม
หนูก็เอา เล่นพ่ายแพ้คู่ต่อสู้เสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
พ่ายแพ้มันต้องตายก่อน
เอ้าแล้วมันจะ
มันมันต้องตายก่อน
ตียังไง ต้องรอให้พี่ตีใช่ปะ
ต้องรอให้ตัวนี้ตายก่อน
ก็นั่นแหละมันจะทำไงให้ตายล่ะพี่ก็ต้องมาตีใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันก็มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นที่ทำให้มันถูกทำลายด้วยไง
นั่นหนูตี
อืม
หนูตีพี่เลือกมาสิเอาตัวไหนตี
เอาตัวไหนตีครับ
เอาตัวนี้ตี
อ่าพลังเจ็ด
หนูต้องทอยลูกเต๋าก่อน
ใช่ โอ้
ได้นี่ตั้งสองอัน
Energy สองอัน
อ่ะหนูตีแล้วเอาให้หนูตีตัวไหน
ตีตัวนี้ ตัวนี้ก็ตายเลย
แล้วเมื่อไหร่คู่ต่อสู้จะเสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
พี่เสียไปแล้วพี่เหลือสองแล้วไง
อืม
เสียตอนลงสนามไง
โอเค
ต่อไปตาพี่เล่นตัวนี้ มีพิษ ถ้าพี่ตายพี่ได้สองไอ้นี่สอง energy ด้วย
อืม
ตายแล้วครับผมเหลือแค่ใบเดียวแล้วว่า ทุกคนว่าผมชนะได้ไหม ด้วยใบการ์ดใบเดียวถ้าใบเนี้ยที่เราก็ทำตัวนี้ได้ พี่ก็จะเสียเลือดไปอีกหนึ่ง
เออใช่เอานั้นดีกว่า ใช้ Energy สองเพื่อซื้อใบนี้นะคะทุกคนใบนี้ก็คือ
อ่า ใบนี้ พอทำเอฟเฟกต์ลงสนามของ creature ของที่รักหนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งก็จะ
ก็คืออธิบายนะทุกคนหนูจะอ่านให้ฟังว่า มันบอกว่าแสดงผลความสามารถลงสนามของ creature ของคุณหนึ่งตัวก็คือไพ่ลงสนามก็คือตัวนี้
อ่า อืม
หนูสามารถใช้สองตัวนี้ได้แต่หนูจะเลือกใช้อันนี้
อ่า
ก็คือคู่ต่อสู้เสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
ใช่ผมเลือดเหลือหนึ่งแล้ว
จากสองก็เป็นหนึ่งใบนี้ก็ถือว่าใช้แล้วเอาออกไป
ผมเลือดเหลือหนึ่งโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอาตัวมีพิษ อ่าถ้าพี่ตีที่รักพี่ก็ตายเลย
อย่างน้อยก็แพ้อยู่ดีอะ
ไม่เอาดีกว่าผมเอาตัวแข็งแกร่งตัวนี้ตีตัวนี้
แพ้
โดยการทอยลูกเต๋าสองอัน เฮ้ย
อีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ คู่ต่อสู้ต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งอัน
อ๋อไม่เป็นไรทิ้งได้อุ๊ย ทิ้งทิ้งเลยนะอยู่ในกองทิ้งเลยโอเคหนูทิ้งแล้ว
อ่าทิ้งเลย แต่ผมผมได้สอง energy แต่ว่าผมตีใบไม่ตาย ผมตายแทน
สาวกับหนึ่งอะถามจริง ตีไงให้หนูตายก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มาให้รักคุณจะทำอะไร
อ่าหนูตี
เอาตัวไหนตี
เอาตัวนี้ตี
อ่ะ
ขอลูกเต๋า ก็จะเป็นแปดพลังมีแปด
แปด พี่เอาตัวนี้มากันมีพิษถ้าพี่ตายพี่ได้รับสองดีด้วย
อ่า
เราตายคู่เพราะว่าพี่มีพิษ
โอเค
ตายคู่ครับ
โอเคหนูตาย
เห็นไหมเห็นไหมผมเริ่มกลับมาละ
เอาเลือดกลับมาก่อน
อ่า อ๋อ ผมใช้สาม ซื้ออันนี้ หยิบการ์ดหนึ่งใบจากกองทิ้งคู่ต่อสู้ขึ้นมือนะฮะ
จะเอาไปไหนเอาไปนี้เพื่ออะไร ให้หนูเสียชีวิตหนึ่งแต้มใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาไหนหนูมีแต่ไพ่ดีๆไง แอบเดี๋ยวเอาไปปนหรือเปล่าแล้วคุณเลือกดีๆนะใบนี้เป็นของคุณต้องคว่ำไว้เดี๋ยวมาเปลี่ยนไพ่ทำไงล่ะ นี่มีนี่ด้วย
อืมตัวไหนดีเนาะตัวไหนดีเนาะ
ดีทุกตัว
เออทำไมตอนนี้ที่รักค่อยดีจังขอขอคิดคอมโบแป๊บ
นี่ไงเอากอซิลล่าไปสิ
ไม่เอาไม่เอาก็สิละเอาตัวนี้แหละตัวที่เพิ่งตายไป ที่รักเสียพลังชีวิตไปเลยหนึ่งแต้ม
พลังชีวิตหนึ่งแต้ม หนูก็จะเหลือ
จากเอฟเฟกต์ลงสนาม
สอง
เอ้ยพี่ยังไม่ได้ลงตัวเลยเนาะยังไม่ได้ทำ action เลย เมื่อกี้พี่ซื้อนี่ไปไง ส่ง creature คุณหนึ่งตัวกลับขึ้นมือ <laughs> ซื้อใบนี้ ส่ง creature หนึ่งตัวกลับขึ้นมือ
เปิด
เอ้ยใบเมื่อกี้ของผมมันแค่เอาขึ้นมือเนาะ แล้วก็ผมก็เล่นอ้าว โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
ฮะ
พอพี่เล่นไปแล้วพี่จะมาซื้อต้องได้แค่ตอนเลิก
อ๋อโอเคต่อไปตาหนู หนูก็ ขยับ
โอ้ยที่รักมีกระทืบด้วยทำลาย creature หนึ่งตัว
ตาหนู ที่มีพลังสามหรือน้อยกว่าซึ่งมันก็ไม่จำเป็น
อ๋อ ตอนนี้ energy เราเท่ากันแล้วที่เราก็ต้องคิดแล้วเออพอมันมีโมดูลนี้ขึ้นมามันก็ดูสนุกขึ้นนะ
ลงใบนี้
อันนี้ลงสนามเล่นการ์ดที่มีความสามารถลงสนามจากกองทิ้งของคุณ
ใช่นี่เอาจากกองทิ้งอยู่นี่ หนูเล่นการ์ดลงสนามแล้วพี่เอาไปแล้วว่าที่มีที่ดีอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าไบร์ทเล่นใบนี้ก่อน
เล่น เล่นการ์ดที่มีความสามารถ
ผมแพ้เลย แต่ดีที่ผมหยิบมาได้ก่อน
โอเคหนูเล่นการ์ดใบนี้
<laughs> กลัวผมชนะไง
เล่นการ์ดที่มีความสามารถพ่ายแพ้ มีความสามารถลงสนามจากกองทิ้งของผู้เล่นของคุณหนูก็เลือกใบนี้มา
อ๋อ อ่าลงสนามปุ๊บทำอะไรได้อีก เล่นการที่มีความสามารถพ่ายแพ้
ใช่ของผู้เล่นไหนก็ได้ซึ่งพี่มีไหมพ่ายแพ้อะ
มีมีตัวนี้มีพิษด้วย
ไหนอ่านักล่าทำลาย creature หนึ่งตัวหรือว่าซ่อนตัวได้รับ
ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะไม่รอดแล้ว
มีพิษได้รับ Energy สองอันอืม หนูว่านี่ดีกว่า
นะ
นักล่า
เอาตัวนั้นเนาะ
เอามาวางตรงนี้ได้เลยไหมเอามาลงสนามได้เลยเปล่า
ลงสนามได้เลยครับ
โอเค
ใช่ไหมโหทำไมมันคอมโบกันอย่างเงี้ยพี่ชนะได้ไหมเนี่ยแย่จังโอเคพี่เอาตัวนี้
จากกองทิ้งของผู้เล่นใดก็ได้ แข็งแกร่งตีเลย
ตีที่รักเลือกครับ พี่จะทำลูกเต๋ากันหนึ่งอัน ที่รักเลือกเลยตัวไหนกัน
หนูเอาตัวนี้กัน
ว้าวเก้าตายคู่
พ่ายแพ้คู่ต่อสู้เสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
เอ้ย
<laughs> หนูพ่ายแพ้แล้ว ถ้าหนูพ่ายแพ้คู่ต่อสู้ก็ต้องเสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
อ่า ตานี้
ตอนตอนตีตอนตีไม่ดูเลยอ่ะเดี๋ยวเอาใบนี้
ใบชนะ ลืมไงแล้วประเด็นคือตอนตีมันตายด้วยนะ
เอาใบนี้ ได้สามพอดี
ก็ จบเลยสำหรับเกมนี้เป็นไงทุก
ดูบ้าคลั่งทีนะ creature ทุกตัวไม่สามารถโจมตีได้
โหคือตายคือสนุกมากเลยนะเกมนี้มันแบบว่าเล่นง่ายดี
เพลินๆมันเพลินๆ
มันมีคำแค่ไม่กี่คำหรอกถ้าเราจำได้ก็ไม่มีอะไรยาก
ไม่มีอะไรเลยทุกคนมันก็มีแค่บ้าคลั่งนักล่ามีพิษซ่อนตัว
แต่จุดเด่นของภาคนี้คือไอ้ตรงนี้แหละที่แบบว่า
ใช่ไหม
ทำให้
หนูรู้สึกว่าทำ combo ได้เยอะมากเลยอะ
ทำ combo ให้เกมได้เยอะขึ้น
เราใช้เยอะมากเลยนะ
ใช่
ทั้งหมดมันมีเท่าไหร่นะ
สิบหกใบ
สิบหกใบแล้วดูดิใบที่เราเล่นไปเยอะมาก
ใช้ไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อใช้ไปครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อแล้วก็การไอ้ monster ที่มีการทอยลูกเต๋าอะไรเงี้ยเป็น mechanic ที่แบบว่าดีขึ้นด้วย
เออหนูรู้สึกว่ามันดีนะมันเพิ่มการโจมตีให้เราหรือไม่ว่าก็เพิ่ม
เหมือนแบบว่า อ่ามันเหมือน
energy ให้เรา
เพราะตัวเลขไม่ได้ตายตัวว่าโอเคหกก็เป็นหกอย่างเมื่อกี้ถ้าเอาตัวนี้ไปตีแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่พอทอยได้สามปุ๊บดันตายคู่ผมแพ้อะไรเลยอย่างเงี้ย
ก็หกอะไรเงี้ย อ่า จริง
เออมันก็เป็นสนุกตรงนี้แหละทุกคนแบบว่าภาคใหม่โต
ใช่
King of Tokyo อ่ะกับ Mindbug ทำมาด้วยกันคือ
หนูว่าดี
ดีเลยสนุกเลยรวมกับภาคเก่าได้ด้วยคือ
สนุก เออมันดู make sense ดีแบบ
เจ๋งอ่ะ
มีอะไรให้ทำอ่ะ
เออก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับเกม Mindbug King of Tokyo นะครับ Limited Edition ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อได้นะครับ
ถูกต้อง เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ใช่ไหม
กับร้านเดี๋ยวแพ้กับแบบนี่ร้านมีนบุ๊ก
อ่าใช่ใต้ใต้คอมเมนต์
อ่าขอบคุณมากเลยครับที่ส่งเกมมาให้รีวิวซึ่งบอกได้เลยว่าสนุกมากๆ
อืม
art สวยมากๆเลย
ใช่
แล้วก็โอ้ถ้าใครเล่น King of Tokyo อยู่แล้ว ไม่ควรพลาดกับกล่องนี้
หนูว่าต้องชอบอ่าใช่
ใช่อืมประมาณนี้สำหรับเกมนี้ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
อ่าจากนั้นเราก็จะเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย
เดือนนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์มาด้วย
ใช่
บ๊ายบาย